สวัสดีค่ะ ผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่ของมาเนาะแล้วก็ พี่มินบอกว่าจะมาลองดูดลูกแก้วให้ดูนะคะวันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามสักทีนะ <laughs> วันนี้ที่จะใช้ก็จะเป็นนะคะ ตัวดูด2ตัวนี้นะคะ จะเป็นลูกแก้วกลมแบบนี้นะคะ ลูกแก้วเท้าแมวของมินนั่นเองนะแล้วก็แม่เหล็กโดนัทแบบนี้นะ โอเค อันนี้มินลงสีไปแล้วนะคะ เราก็จะมา ขัดผงออโรราเนาะผงขัดตัวนี้ก็เป็นผงขัดลูกรักลูกหวงของร้านนะ ใช้ทำงานอะไรก็สวยนะคะผงขัดออโรราตัวนี้ ก่อนจะไปดูดลายน้ำเราก็จะมาขัดผงกันก่อนแบบว่า ให้เขามีประกงประกายซะหน่อยนะคะ เวลาทำแบบลายน้ำ ขัดไปเลย ให้มันดูมีมิติเนาะต่อไปก็มาเลยลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วสีเงินนะคะ ทาลงไปเลยจ้ะ ตัวนี้มินจะใช้เป็นลูกแก้ว AS นะจ๊ะ ได้อย่างนี้แล้วก็ดึงเลยค่ะดึงให้มันขึ้นฝ้าตรงกลางนะคะ ถ้าใครอยากได้ลายน้ำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลายถี่ๆอะค่ะลายถี่ๆก็ให้เอาเป็นแบบว่าขอบๆนะคะจิ้มลงไปอย่างนี้ อย่างนี้ได้มาอย่างนี้เราก็เอาลูกแก้วกลมดึงอีกรอบนะคะ ให้เขาขึ้นฝ้า อาจจะเห็นลายไม่ค่อยชัด เราก็ดึงไปอีก ตัวนี้จะเป็นลายน้ำแบบถี่นะคะแบบนี้ลายน้ำเขาจะมีความถี่เนาะแต่ว่ามินต้องการลายน้ำที่มีความ ห่างๆกันนิดนึงนะคะหมายถึงว่าช่องของเขาอะ ไม่ต้องการให้มันถี่เท่าไหร่ ชึบ ดึง ขึ้นเงาหรือยัง มินก็จะทำแม่เหล็กให้เขาแบบชิดกันแบบนี้นะคะแบบนี้นะแล้วก็ใช้ส่วนหัวมันตรงนี้นะคะ ดึงอย่างนี้ชึบทาบลงไปนะคะค่อยๆทาบลงไป นี่ จะเห็นว่า ลายของเขาจะไม่ถี่เหมือนเมื่อกี้นะ มันจะมีระยะของช่องที่มันกว้างขึ้นนะ นะคะ ถ้าลายมันยังไม่ชัดก็ดูดให้เขาขึ้นเงาอีกนะคะ แล้วก็ค่อยๆทาบลงไปอย่างนี้ นี่ประมาณนี้นะคะนี่ เสร็จแล้วก็ล็อกไฟฉายไว้ได้เลยนะคะ ชึบ ดูด เป็นคลื่นน้ำแบบ กว้างๆหน่อย นี่ นี่ก็จะได้ลายน้ำกว้างๆประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะแม่เหล็กตัวนี้พอจบงานนะคะจบงาน ต่อไปเราก็จะมาใช้เป็น เจลปั้นนะคะเจลปั้นสีขาว ที่เราสั่งมาพร้อมกันนะ แอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์ เตรียมอุปกรณ์ เอาเจลปั้นออกมานะคะ อันนี้โอเคเลยนะน้องเขาเนื้อของเขามันมีความเป็นแบบว่าสีขาว เวลาเราลงสีใส่สีอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นสีเขาชัดนิดนึงนะ เป็นสีขาวที่ค่อนข้างชัด ถ้ามันเกิดมันติดมือติดอะไรอย่างนี้นะคะให้เราเอาปลายตรงนี้ชุบแอลกอฮอล์สักนิดนึงนะแล้วก็ทำต่อนะคะ นี่ชุบแล้วก็จะไม่ติดละ โอ้ อันนี้ไม่ติดก็คือไม่ติดเลยนะฐานมัน กรุณาปั้นให้กลมนะคะ ถ้าปั้นให้กลมมันจะกรีดง่ายขึ้นนะ มินอาจจะทำดอกไม่ค่อยสวยนะเพราะมินไม่ค่อยถนัดงานปั้นเหมือนกันนะอันนี้ก็ เพิ่งซื้อมาทำเหมือนกันนะ อยากจะลองเนื้อเจลของเขา ชึบ นะ ไม่เป็นไร เรามีความสามารถให้เขาเป็น เส้นเดียวกัน ชึบ จริง ชึบ ได้มาแล้ว แล้วก็เข้าอบ 30 วินะคะ ได้ แบบแห้งๆมาแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสีกัน อันนี้จานสีน่ารักไหม ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆเบลนเขา จริงๆมันต้องใช้แบบว่าสีอันนั้นแทบใช่ไหมแบบ palette สีอะไรเงี้ย แต่ว่า มินไม่ใช้นะคะ ไม่ค่อยถนัด palette สีเท่าไหร่มินว่า สีเขาค่อนข้างจืดไปหน่อย ล็อกไว้แป๊บนึง อันนี้ก็เป็นพู่กันที่สั่งมาวันนั้นเหมือนกันนะคะ เป็นพู่กันหัวตรงนะคะ หัวตัดตรง อันนี้ใช้แบบว่าเกลี่ยสีแบบทำอะไรนะหินอ่อนที่เขาเกลี่ยสีออกมาอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ มินนี่ชอบจานสีจังเลย ดูตะมุตะมิดีเนาะ พอได้สีที่เราโอเคเราต้องการแล้วเราก็เข้าอบได้เลยนะจ๊ะ 30 วิ ได้มาแล้วเราก็จะมา ลง top กันสักหน่อย เพื่อที่จะขัดนะคะ จะใช้ ผงขัดออโรราขัดเงาอีกทีนะ ให้ดอกเขาแบบว่ามีความเงานะคะ เหมือนกับสีน้ำทะเลของเรา อบ 30 วินะจ๊ะ ขัดเลยจ้า จิ้มไปเลย นี่ได้ดอกที่แบบว่าเงาเงามาแล้ว อันนี้จะทำ2 layer ก็ได้นะ ถ้าทำ2 layer ก็ใช้แบบว่าเจลปั้นใสทำขึ้นไปอีก1 layer นะคะ แต่ว่ามิ้นจะทำ layer เดียวนะ แล้วก็จะมาใช้เจล เขาจะมีแบบว่าความโคตรชัดเลยจะบอกให้ เนื้อเขาจะมีความเป็นแบบว่าพุดดิ้งพุดดิ้งนะคะ นี่ ชึบ โอเค เจลนี้ก็อบ 30 วินะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ เกสรให้เขานะ กาวนะคะ ลงกาวแล้วก็ ไข่ปลาสีทองนะคะ จาก 4 เม็ด นี่ โอเคนะคะ ดอกหนึ่งนี้ <laughs> ดอกหนึ่ง <laughs> หนึ่งดอกนี้ได้มาแล้วนะคะ แบบนี้เลยหวานๆสีออกพาสเทลพาสเทล ต่อไปก็จะเป็นลายที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับของที่สั่งมาแล้วนะคะน้องก็จะเป็น ลายเปลือกหอยเนาะ เตรียมสีก่อนนะคะ ลายเปลือกหอยก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะน้ำตาล จิ้มวางเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีเขียวเขียวอมฟ้า ฟ้าเขียวเขียว แล้วก็สีขาว สีขาวจริงๆใช้เป็นสีนั้น แต่ว่าวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ที่เราจิ้มมาเนาะอันนี้น้องเขาก็จะมีความแบบว่าเหลวนิดนึงนะเหลวกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้จะเป็นเนื้อแบบพุดดิ้งใช่ไหมตัวนี้ก็จะเหลวขึ้นมานิดนึง แล้วก็ จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นหัวแปรงแบบนี้ในการ ทำ ลงสีนี้ก่อนละกันชึบ ปาดเลย ปาดซ้าย ปาดขวา ปาดซ้าย ปาดขวาอย่างนี้ ปาดซ้าย ปาดขวา ปาดกลาง ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะคะ ได้มาแล้ว ปาดขาว ชึบ ปาดขาว ได้มาแล้วปาดน้ำตาลนะคะ ปาดน้ำตาลชึบ เสร็จแล้วก็มาปาดขาวซ้ำอีกรอบนึงนะ ชึบ ที่มิ้นปาดขาวก่อนลงน้ำตาลเพราะว่าอยากให้แบบว่าเห็นน้ำตาลชัดขึ้นนะคะ อยากให้เห็นสีน้ำตาลชัดขึ้น ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ แล้วมินก็จะใช้เจลตัวนี้ในการขึ้นลายนะคะ ขึ้นลาย เปลือกหอยเนาะ
สำหรับมือใหม่มินแนะนำให้ใช้เจลเนื้อหนืดกว่านี้นะคะ ตัวนี้มันจะเหลวไปสำหรับมือใหม่ทำแล้วมันอาจจะยากไปนิดนึงนะคะ
โอเค เปลือกหอยเราก็แข็งแล้วนะคะ ก็จะมาใส่มุกกันนะ จิ้มมุกวางเลยนะคะ
หลังจากที่เราวางมุกกันเสร็จก็จะเป็นอันจบงานแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย